พี่เจถามได้เลยไหม
ฮะ
ไอ้ในหัวมันให้กลับมาถามเนี่ยมันถามอาจารย์รู้จักอาจารย์คงไหมมันเล่นผมนั่นแหละ
ไม่รู้จักไอ้เหี้ยอาจารย์คงที่ไหนวะ ไม่รู้จัก
ก็ปวดหัวกับมันแล้วเนี่ย
ขายกไม่ขึ้นสงสัยเหยียบหลุมฝังศพ
แล้วก็ล้ม
แล้วลืมอาการก้าวไม่ออกโอ้โหตายห่าแล้วกู เอาเหรอ อ๋อสงสัยนะ
เดี๋ยวให้เหยียบ
ฮะ อะไรนะ ก็รอนั่งก่อน
นั่งนี้ได้ไหมได้
ได้ หลับตาทำจิตเป็นสมาธิหลับตานะ อิติปิโสภควายามะราชาโนทเวสโนนังสมัยโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขบันตาวัตถุเวสสะพุทธะพุทธังอุโททเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลทิเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลทิเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลทิเลอานายันโตอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตออกมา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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเรียกเรียกเรียกเข้ามาในที่ว่ากลับไม่ได้แน่เลยอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติเออแม่เขาอะเรียกเข้ามาเนี่ยโดนเปิดเนี่ยเรียกเข้ามา อนิจจานิจจา อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลกายตันโตวาย อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยออกมาออกมาออกมานั่งที่เดิมอนิจจานิจจาออกมาออกมา ออกมา ออกมา ออกมาออกมา ออกมา ออกมา ออกมาออกมากูบอกแล้วกลับไม่ได้ออกมาออกมานั่งที่เดิมนั่งนั้นออกมาออกมานั่งออกมานั่งนั้นหน้าไอ้อ้วนเนี่ยออกมา ออกมาออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตออกมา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  ออกมาออกมาออกมา ออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเจโตวิติปิติปิติสิสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะกระบองสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะพัดให้ไปถูกนะไอสิ่งที่อยู่ในตัวไป ออกเอายี่หามาแฝงตัวเขาทำไมล่ะไอชิบหายไปไม่ไป ออกนะจะได้เดินได้รู้ป่ะอีหา เข้าใจไหมไปเลยนะ ไปพูดไปเกิดไหม ออกไปตามทางมึงนะโอมพระพุยพระพายพระสหายของกูนะจงพัดพาเอาดวงวิญญาณนะที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่มาเกาะมาแกะมาขาอยู่นะให้มันออกไปนะหลุดออกไปด้วยเวสสะภุสะด้วยสักขทาวุธทางด้วยเวสสะภุสะด้วยสักขทาวุธ สะภุสะได้สักขะทาวุธทางได้เวสะภุสะได้สักขะหลุดไป หลุดไปเลยหลุดไปเลยหลุดออกไปออกไปออกไป ออกไปไปพูดไปเกิดซะไปเลยนะไอ้ผี ไป ไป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  ไปไปไป ไป ไปเวสะภุสะด้วยสักขะทาวุธทางได้เวสะไป เออไป ไปละ ไปละ เอาประคองขึ้นมา เออเดี๋ยวทำให้เดินนี่ใจเย็นมึงใจร้อนจริงน้ำหนัก อืมอีห่ามึงนี่ก็วัยรุ่นเหลือเกินไอสัตว์ มานี่ใกล้ มาจับมือ น้ำหนักนี่เป็นร้อยโลเลยมั้งเนี่ยห่าเอ้ยกลับไม่ได้กูโดนเปิดแล้วไง อ่ากูว่าอะไรที่ว่าต้องเลื้อยว่ะ ต้องเลื้อย เดินตัวแรงเข้าไปเฮียไปมาจะทำใส่ลูกไอ้เฮียทำใส่แม่ซะแล้วกลับไม่ได้ <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ย แม่กลับมาแทนไอ้เหี้ยแทนที่ว่าลูกจะกลับมา ต้องรอแม่ก่อนไอ้เหี้ยลูกได้กลับ ไอ้เหี้ยลูกขำ ขนาดหน้าบวมๆอย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่เลิกเจ้าชู้เลยกู ไอ้เหี้ยแม่งไปแดกหอยดองไอ้สัตว์ล่อหน้าบวมเลยเอ้าไม่ต้องขำชันเข่าเดินก่อนนะถอยหลังไปนิดนึง ชันเข่าชันเข่าชันเข่า ชันเข่าชันเข่าจับดีๆนะ ลุกเลยนะเดินนะหนึ่งสองอึ๊สลุกโอ้โหเหี้ยน้ำหนัก ลุกสิฮะเอาหน่อย ค่อยๆลุกกี่กี่เขาเป็นมากี่ปีแล้ว อ๋อปีหนึ่งเอาค่อยๆลุกนะเอา น้ำหนักเขาเยอะนะค่อยๆประคองลุกเขาก่อนลุกก่อนเออแต่ผีไปละมาประคองเขาดีกว่า นะ สองอึ๊บขึ้นเลยเอากูกูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแรงกูไม่ค่อยมีค่อยๆดีๆนะเออปล่อยค่อยๆเดินเดินดู โอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วกูโอ้ย ผีไปแล้วอย่าเพิ่งวิ่งนะ ใจเย็น ปล่อยค่อยค่อยค่อยประคองหลังไว้นะปล่อยเขาก่อนเออค่อยเดินเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อย ไหนเอ้ย เอา เอาไป ไปผี เอาผีไปแล้วผีไปแล้วนะโอเคไปอาบไปเอาเอาไปเอาทางน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ก่อนล้างซวยก่อน ไปเสือกไปเหยียบหลุมศพไอ้ห่า เอามาแม่มานี่หน่อย ลืมตาไม่ได้เลยสงสัย